โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่LasNoChes PlayStation นะ วันนี้เรามาเล่น Ultraman Fighting Evolution Rebirth นะฮะ โอเค ใน episode ที่ 4 แล้วนะครับ โอเค ลุย
悪魔の逆襲。
ลุยแล้วผมกับ episode ที่ 4 นะฮะ ก็ part ที่ 4 แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะฮะ ลุยกันเลยดีกว่า กับ Ultraman Fighting Evolution Rebirth อุลตร้าแมนทิก้าครับ
ティガが戦っています。戦ってる相手はすごい、ティガと互角だぞ。
ในสู้กันนะฮะ
いかん、奴はキリエル人の戦士キリエロイドだ。
ทีก้า ไอ้ สับหลายนี่มันก็คล้ายๆอุลตร้าแมนเนาะมีพลังอุลตร้าแมนเลยนะครับ
素早さにかけてはティガと互角、強敵だぞ。
มาลุย โอ้โหเจ็บเจ็บ อะไรล่ะฮะ อะไรมาถึงเจอท่านี้ไปเลย โคตรแรงครับผม มันตีโคตรรัวเลย อะไรฮะ บล็อกได้หมดเลยเว้ย เจอนี่แล้วกัน เจอมันตบรัวเลยฮะแม่งต่อยรัวมากๆอ่ะ โอ้โหโดนมันไอ้นี่จนได้ชาร์จจนได้ อะไรฮะ โดนมันต่อยรัวเกินไปอ่ะ ให้เวลาเราสวนหน่อย ขอเวลาเราสวนเนี่ยฮะเวลาสวนกลับ นั่นแหละสวนกลับ อ๋อ แม่งตบรัวเลยตัวนี้ โดนจังๆเลยครับ ชาร์จมา เปลี่ยนร่าง ร่างน้ำเงินครับผมเจอท่านี้หน่อยแล้วกัน ปล่อยพลังครับผม โดนไปดิ มาคราวนี้ใช้ร่างน้ำเงินสู้ อ้าวหนีเหรอ มันหนีไปเฉยเลยครับผม
隊長、キリエロイドが姿を消したのはこの辺りだと思われます。
ทีก้าก็ตามเข้ามาใต้ดินนะฮะ กะจะมาหาไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้น
しかしまさか地下にこんな巨大な洞窟があったなんて。
キリエル人がどこから現れるのか常々疑問だったが、ここが本拠地なのかもしれんな。
อยู่ไหมทีก้าทีก้าถามนะอยู่ไหม อ้าว
隊長、
เจอโกโมล่านอนอยู่นะฮะโกโมล่าที่ part ก่อนนู้น part ที่3 ป่ะเอ้ย
どうした？
part ที่2
ゴモラです。
สู้กับอุลตร้าแมนไปนะฮะ
ゴモラが寝ています。なんでこんなところに。
แล้วมันมานอนพักอยู่นี่นั่นเอง
いかん、騒ぐな。目を覚ますぞ。
มันมานอนพักอยู่นี่อ้าวตื่นแล้ว อ้าวสู้กับนี่เหรอ อะไรฮะมันกันอย่างเดียวเลย กันอย่างเดียวเลย มานี่เลยรู้สึกเราต้องเปลี่ยนร่างครับ คราวนี้ใช้ร่างแดงเว้ย มันกันอย่างเดียวเลยอะ โอ้โดน มันกันอย่างเดียวเลย ร่างนี้ไม่เคลื่อนไหวช้ามากครับ ร่างนี้เคลื่อนไหวช้าเกินไปเจอร่างนี้หน่อยแล้วกัน ทำอะไรมันไม่ได้เลยเว้ยต้องจับอย่างเดียวครับ จะจับอย่างเดียวแล้วกัน จับยกเลยอย่างนี้ ทำอะไรมันไม่ได้เลยแม่งกันอย่างเดียว กันเหรอฮะกันเหรอ กันก็จัดไปมันกันอย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวดูดิมันกันอย่างเดียวเลยงั้นใช้ท่านี้แล้วกัน โอ้ยใช้ท่าไม่ได้เลย นี่ไงกันได้ไหมล่ะ กันได้ไหมหนู
ティガはゴモラにとどめを刺さずに逃がすみたいです。
โอเค มันหนีไปแล้วครับพยายามหนี ทีก้าก็ปล่อยไปนะฮะไม่อยากจะฆ่าอะไร
寝ているところを起こされてゴモラも災難だったな。
อ้าว โดนไฟเผา
キリエロイドの仕業だ。気をつけろ、戻ってくるぞ。
โดนไฟเผาเฉย
ひどいことしやがって。キリエロイドの姿がさっきと違う。
อ้าวไอตัวนี้มันวิวัฒนาการเหรอหรือว่าอะไร
なるほど、蹴り技を強化したパワーアップタイプということか。
มันไม่ใช่ มันคนละตัวกับเมื่อกี้นะเอ้ยมันสีไม่เหมือนกันนะแต่ไม่รู้ตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับเมื่อกี้สี
となるとティガが危ない。
ตรงปุ่มหน้าอกเป็นสีเหลืองแต่นี่สีแดง น่าจะสู้อยู่มา ลุยครับผม เอ้ยมาทำแล้วเนี่ย โอ้ยโดนโอ้โหเป็นไฟเลยเว้ย อะไร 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 เฮ้ยโดนโอ้โหโคตรเร็ว มันเร็วจัง มันต้องเก่งกว่าเมื่อกี้แน่เลย เมื่อกี้เราก็แทบจะสู้ไม่ได้แล้วนี่ ขนาดสู้ได้อยู่ ชาร์จชาร์จ ท่าสีน้ำเงินใช้ไม่ได้นะฮะ โอ้โดนเตะ ขออีกทีแล้วกัน เอาไปเลย มา โดนไปดิ วันนี้ เจอท่านี้เลยแล้วผมท่าใหญ่สุดนะฮะ เจอท่าใหญ่สุดไปเลยของทีก้านะฮะ จะรอดอะไรล่ะระเบิดนะผม ใช้ท่าสีน้ำเงินไม่ได้นะเพราะมันลอยไม่ได้มันอยู่ใต้ดินนะ พลังใกล้หมดเลยทีเดียว เจ๊ episode นี้ก็ผ่านไปด้วยความยากลำบากมากฮะเจอกัน episode หน้าตอน episode นี้สวัสดีครับ